สวัสดีทุกคนนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดี <laughs> สวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทย สวัสดีสงกรานต์ สวัสดีทุกคนชาวไทยทั่วโลกนะคะ ก็สงกรานต์แล้วเนาะ พี่ปาก็ เสื้อดอก <laughs> ก็เราก็มาในธีมคนไทยงานสงกรานต์เนาะ ก็ จะมาถึงอยู่ ไม่กี่วันนี้แล้วเนาะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขประสบผลสำเร็จมีแต่ความสุขโชคดีนะคะ ทุกคนคนไปทางไหนมาไหนเล่นน้ำก็ขอให้เล่นอย่างระมัดระวังอย่าได้ไปกระทบกระทั่งนะคะ ก็ขอให้เล่นกันอย่างมีความสุข ก็ขอพวกน้ำแข็งก้อนพวกอะไรอย่าไปเฟี้ยงใส่กันนะคะ มันอันตรายได้ค่ะทุกคนค่ะ ก็ขอให้เล่นอย่างมีสติ แล้วก็อย่าลืมไปกราบเท้าพ่อแม่ล้างเท้าอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆไปเปลี่ยนให้พ่อแม่ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ เราคนไทยเนาะปีนี้พี่ปาไม่ได้ไปเมืองไทย แต่ก็ มีดอกไม้หลังบ้านพี่ปาเห็นไหมก็อันนี้อีกข้างหนึ่งสวยมากแล้วก็จะพาไปดูดอกมะลิพี่ปามีดอกมะลินะคะ วันนี้ก็จะพาไปดูดอกมะลิแล้วก็ จะพาไปดู ผักหวานว่ามันจะเกิดมาให้พี่ได้กินไหมปีนี้นะคะ พี่ปาปลูกผักหวานบ้านนะคะ ทุกคนค่ะก็ ปีนี้ไม่ได้กลับเมืองไทย แต่ก็มีนะคะ มีดอก มะลิไว้ สรงน้ำพระอยู่นะคะ ปีนี้ก็เป็นอะไรที่ชื่นใจมากค่ะ ก็ออกจากบ้านได้แค่ช่วงเช้ากับช่วงบ่าย เพราะว่าตอนกลางวันแดดร้อนร้อนมาก อันนี้ยังไม่ได้เข้าหน้าร้อนนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ร้อนพอสมควรนะคะ ก็ นั่งเกือบได้นั่งทับขี้กระต่าย ขี้กระต่ายเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพี่ปาพาไปดู อีกฝั่งหนึ่งของบ้านที่พี่ปาไม่เคยพามาดูนะคะ ก็มีอะไรมั่งก็มีดอกกุหลาบ ดอกมะลิ แล้วก็ผักหวานนะคะ สับปะรดก็ปีที่แล้วได้กินแค่2หัวนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ ปีนี้ก็ไม่รู้จะได้กินไหมกระต่าย <laughs> ต้องแย่งกันกับกระต่ายไปดูค่ะ ตรงนี้เสียงดังของแอร์ค่ะ ไปดู ผักพี่ดีกว่าเนาะ ฝั่งนี้พี่ปายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ว่านหางจระเข้ค่ะ ดอกสวยมากค่ะ ก็ คือสีเหลืองสวยนอกจากมีประโยชน์และยังดอกสวยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยสวยดอกว่านหางจระเข้ มุมนี้ยังไม่มีเวลาทำความสะอาดเลยค่ะ ติดรั้วบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ส่วนสับปะรดก็ปีที่แล้วได้กินอยู่2หัวอยู่นะคะ แต่ปีนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้กินไหม เพราะว่าต้องสู้แต่กับกระต่ายนะคะ อันนี้คือต้นผักหวานนะคะ ทุกคนค่ะ ก็มีไม่เยอะแต่ว่าเขายังไม่ได้ แตกยอดออกมาเขากำลังต่อสู้กับอากาศอยู่นะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นนะคะ ปีนี้ก็ดูท่าทางก็น่าจะพอได้กินอยู่นะคะ พวกข่าอะไรก็กำลังแทงออกมาแล้วนะคะ ดอกมะลิค่ะ ดอกมะลินะเนี่ยก็คือมะลิบ้านเราเลย ปีนี้พี่ปาก็ไม่ต้องกังวลใจแล้ว ถึงไม่ได้กลับเมืองไทยก็ มีดอกมะลิไว้สรงน้ำพระอยู่นะคะ สงกรานต์นี้ สวยมากดอกหอมละมุนเลยค่ะ ก็ยิ่งได้กลิ่นยิ่งต้องคิดถึงบ้านค่ะ เพราะว่ามันเป็นความละมุนหอมแบบไทยๆจริงๆค่ะ ก็ใครได้มีโอกาสไปกราบพระที่วัดก็อนุโมทนาบุญ ส่วนพี่ปาก็คงจะได้สรงน้ำพระที่บ้านเนี่ยนะคะ แล้วก็โทรไปขอพรพ่อแม่ในปีนี้ ก็ เราอยู่ไกลบ้านสิ่งที่เราทำได้แค่ หาเสียงตามสายแล้วก็สรงน้ำพระในบ้านนะคะ ทุกคนค่ะ ดอกหอมมากสวยด้วยนะคะ ก็ได้ชื่นชมพอสมควรเป็นดอกไม้ที่พี่ชอบและแม่พี่เองก็ชอบนะคะ ส่วนกุหลาบพุ่มนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ดอกเล็กๆบานเร็วมาก แล้วก็พออีกวันหนึ่งเขาก็เปลี่ยนสีแล้วก็ร่วงโรยแล้ว หลังจากดูดอกไม้ชมนกชมไม้สวนหลังบ้านเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็นี่เลยค่ะทุกคนค่ะ ก็แดดเดี๋ยวหุบหุบโผล่โผล่รู้สึกว่าจะมีกลิ่นของฝนมาแล้วนะคะ พี่ปาก็เลยรีบมาตัดขี้เหล็กเสียดายนะคะ ถ้าไม่ตัดวันนี้ก็ อีกหลายวันกว่าจะได้ตัดก็มันจะแก่ทิ้งนะคะ ก็เร่งมือใหญ่เลย อุ้ยตายแล้ว <laughs> โดนหนามมากุหลาบขีดค่ะทุกคนค่ะไม่เป็นไรนิดหน่อย ไกลหัวใจค่ะ มาช่วยกันตัดแล้วก่อนที่ฝนจะตกช่วยกันช่วยกันค่ะ ก็ ค่อนข้างจะได้เยอะพอสมควร ก็ดูก็ได้หม้อใหญ่เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เก็บได้ครั้งละประมาณนี้นะคะ ก็ปีหนึ่งก็ได้เยอะนะคะ ก็ประมาณสักเดือน ตุลาเขาก็จะไม่ออกยอดแล้วนะคะ เขาก็จะร่วงนะคะ เพราะมันเริ่มเข้าหน้าหนาว ช่วงนี้ก็พอมีได้เก็บทุกเดือนอยู่นะคะ เขายาวเร็วอยู่ค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ตัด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 เนี่ยค่ะ มาจากทุกคนค่ะ หลังจาก <laughs> ตั้งหน้าตั้งตาเก็บขี้เหล็กเสร็จแล้ว ดูท่าทางฝนจะ ไม่ตกค่ะอ๋อเพื่อนบ้านเดินผ่านค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ก็ ฝนทำท่าจะไม่ตก ก็แดดเริ่มจะเปิดออกมาอีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศที่อเมริกา ที่เมืองนอกที่รัฐฟลอริดาเนี่ย วันหนึ่งบางทีก็มี3ฤดูนะคะ ฝนตกแดดออก <laughs> หนาวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเยอะมากค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ก็เสียดายมากเลยค่ะ ถ้าวันนี้พี่ปาไม่เก็บก็ถ้าเกิดพรุ่งนี้ฝนตกหรือมะรืนฝนตกก็จะไม่ได้เก็บมันก็จะแก่ทิ้งนะคะ ก็เลยไม่เก็บ ก็เลยมาเก็บให้มัน เรียบร้อยแล้วก็ <laughs> เพื่อนบ้านเดินจูงหมานะคะ เขาก็คงจะสงสัยว่า เอเชียนี่มันเป็นบ้าเปล่านั่งคุยคนเดียว <laughs> นะคะก็วันนี้พี่ก็จะ มาเก็บขี้เหล็กก่อนเนาะก็พรุ่งนี้มะรืนนี้ถ้าฝนไม่ตก ก็จะตัดหญ้าค่ะหญ้าเริ่มยาวแล้ว <laughs> งานค่อนข้างจะเยอะนะคะ อันนี้ชีวิตแม่บ้านของแท้แน่นอนทำทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว <laughs> เนี่ยค่ะก็ประหยัดได้ด้วยนะคะ ทุกคนก็ความโชคดีของพี่ก็อยู่ที่นี่ก็ปลูกได้ทุกอย่างปลูกได้ทุกอย่าง นี่มาเล่าเรื่องกลับบ้านอีกแล้วนะคะ นิดหนึ่งเนาะนิดหนึ่งเพราะว่า พี่บอกว่าพี่ยังไม่อยากกลับบ้านมันไกลในการเดินทาง แต่จากดูจากคำสั่ง <laughs> ฟังดูแบบน่ากลัวจังคำสั่งวาสันนะสามีบอกว่า เธอต้องกลับนะ ไม่กลับไม่ได้ ก็คือจะกลับตอนไหนก็ช่าง แต่ต้องกลับก็คือเขาอยากให้เรากลับบ้านทุกปีนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาบอกว่าพ่อแม่แก่แล้ว ถ้าเธอไม่กลับแค่ปีเดียว ปีต่อไปเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือคำพูดของสามีนะคะ ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็พ่อแม่ก็แก่ลงทุกวัน เขาอยากให้เราไปดูการเปลี่ยนแปลงของพ่อแม่ทุกวันนะคะ ก็เนี่ยแหละคือคำพูดของสามีนะคะ ทุกคน <laughs> มาจ้าใครอยู่ใกล้ๆก็อยากกินแกงขี้เหล็กก็มาหาพี่ปาได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ แต่ก่อนนู้นตอนมาใหม่ๆ เราไม่รู้ว่ามันปลูกได้เนาะก็ไปซื้อแต่ของกระป๋องมากินนะ ทุกคนค่ะ โอ้ย นี่ เขาใบแบบนี้นะคะ ที่อยู่ในกระป๋องน่ะ แล้วก็แก่กว่านี้ด้วยนะคะ ขนาดเอามาต้มเพิ่มแล้วมาตำเพิ่มยังไม่อ่อนลงเลยค่ะ กินยากมากมาใหม่ๆ แต่ทีนี้ พอกลับไปเมืองไทยพี่ก็ไปเก็บแล้วก็ไปลวก เสร็จแล้วก็ตากแดดพอมันแห้งแล้วก็เอามาค่ะ พอตอนหลังมาพี่ปาก็เริ่มมาเรียนรู้ว่าที่อเมริกาการเอาผัก เอาผลไม้มามันผิดกฎหมายนะคะ ผิดกฎหมายแล้วก็เนื้อสัตว์เอามาไม่ได้เลยนะคะ โดยเฉพาะเนื้อหมูไม่ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นพี่ปาก็เลยว่า เพราะฉะนั้นไปพี่ปาก็ไม่ค่อยได้ถือกระเป๋าใบใหญ่ไป กลับมาก็ไม่ค่อยได้เอาอะไรมานะคะ เพราะว่า มันเอามา ถ้าโดนตรวจน่ะ มันก็ไม่คุ้มนั่นเอง มาซื้อกินหรือว่ามาปลูกเอาที่นี่ดีกว่า ก็เนาะก็คือการที่เราเอามามันก็ทุลักทุเล ของทุกอย่างมันบูดมันเน่าได้ พี่ก็เลยใช้วิธีแบบว่า อยู่ที่นี่เราก็กินอาหารที่นี่ แต่อันไหนที่เราคือกินผลไม้ตามฤดูกาล เราจะไม่กินของนอกฤดูกาล เพราะว่าถ้าเรากินของนอกฤดูกาลแล้วจะแพงแล้วก็ จะทำให้เรา ใช้ชีวิตลำบาก อยู่ไหนเราก็ใช้ชีวิตแบบที่นั่นกันแล้วกันเนาะแต่ความโชคดีของพี่ปาก็คือพี่ปาไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่ ใช้ชีวิตปกติเลย ไม่ว่าจะเป็นผักเป็นหญ้าเป็นอะไรพี่ปาก็กินปกติได้เลยนะคะ ก็สามีก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการกินอยู่ของพี่สักเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ ชีวิตพี่เป็นประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ <laughs> สามีออกมาเรียก2 ครั้งแล้วก็บอกว่า เขากลัวแมลงกัด <laughs> ก็คือถ้าเราอยู่บ้านน่ะ เราไม่ได้กลัวแมลงอะไรขนาดนั้นเนาะอยู่เมืองไทยอะเนาะแต่สามีว่าเข้าบ้านเดี๋ยวแมลงกัดอันตราย เดี๋ยวฝนจะตกอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมด <laughs> จมมีแล้วจมให้สามี พี่ปาคงไปแล้วนะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ไทย และขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังปรารถนาทุกประการในการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางไหน ก็ขอให้เป็นแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ใครที่ดูคลิปพี่ปามาจนจบก็ขอให้โชคดีทุกคน แล้วขอให้ร่ำรวย ร่ำรวยสุขภาพและร่ำรวย กัลยาณมิตรดีเงินทองนะคะ กินเป็นใช้เป็นรับรองเป็นเศรษฐีทุกคนนะคะบ๊ายบายไปแล้ว สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe พี่ปาด้วยค่ะ